โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel THE KRIT STORY อีกเช่นเคยนะผมวันนี้บรรยากาศแปลกๆไปหน่อยนะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้มาอัดวิดีโอบ้านมังกรนะเพราะบ้านมังกรอย่างที่คนน่าจะทราบกันแล้วก็คือปิดไปแบบว่าเกือบเกือบสามสัปดาห์นะปิดปรับปรุงนะครับผมไม่เป็นไรเรามาบ้านดาบแล้วกัน อันนี้ไม่ได้เป็นเอ่อไม่ได้มาเป็นการแนะนำอะไรนะครับผมวันนี้ไม่ไม่มีอะไรมากนะคือใครที่ดู stream ก่อนหน้านี้มาแล้วอ่ะก็อาจจะเห็นว่าโคตรปวดหัวเลยใช่ปะสัปดาห์สัปดาห์ที่แปดสำหรับหอ Conquest ชั้น สิบทับห้านะชั้นนี้นะครับผมเพิ่งเล่นจบไปเมื่อกี้เลยนะแล้วก็วันนี้ถ้าเกิดว่าใครคาดหวังที่จะมาดูแก๊งปลาขวดนะผมไม่มีนะผมไม่ได้เล่นเราเล่นเป็นน้อง Coco combo กับ Samantha นะเดี๋ยวจะพาไปดู line up ที่ใช้ line up ที่ผมใช้นะผมหกตัวละครเนาะก็คือตัวแรกกอเลียนะของประมาณนี้เลยนะครับผมคือหลายๆคนน่าจะผ่านกันไปหมดแล้วแต่ว่าผมเอ่อลองเปลี่ยนบรรยากาศดูนะว่ามารีวิวบ้านดาบเป็นไงบ้างนะครับผมที่แบบลองอัดเป็นคลิปนะอันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะสำหรับบ้านดาบตามนี้เลยนะครับผมใครไม่ทันกด pause ดูได้ส่วน skill ก็เลือกเป็นประมาณนี้ สามารถลอง adapt apply ได้นะครับผมใครไม่ทันกด pause ดูได้นะครับผมตัวที่สองขาดไม่ได้เลยนางเอกของเราในวันนี้นะน้อง Coco หนึ่งดาวเองนะไม่ได้ไม่ได้ใส่สุดขนาดนั้นนะครับผม ก็ item ประมาณนี้นะใครไม่ทันก็ pause ดูได้เหมือนเดิม นะนี่ skill นะครับผม Basic Attack ส่วนอันนี้เป็น Reaction นะ แล้วก็ขาดไม่ได้นี่ skill นี่ดีมากเลยนะ นี่เป็น Passive นะครับผมเจ็บแทนเพื่อน นี่ก็เป็นแบบ Ultimate นะ skill นี้ heal พร้อมกับเพิ่ม cri rate cri dam ตัวที่สามเล่นเป็นเอ่อเบอริวนะครับผมมี skin ด้วยนะอันนี้จริงๆผมก็จะใส่ชิ้นนี้ก็ได้นะแต่ว่าผมอัพอันนี้มาค่อนข้างสุดกว่าก็เลยใช้ชิ้นนี้นะประมาณนี้ ไปแบบไวๆเลยแล้วกันนะ นี่ตีธรรมดา ตี reaction แนะนำใช้พื้นไฟนะครับผมเอ่อสำหรับด่านนี้นะเพราะว่าด่านนี้คือพวก damage ที่เป็น dot อะทำ damage ได้ดีดีกว่านะครับผมถ้าเราไป pure damage เวทเนี่ยตีไม่เข้าแน่นอนเพราะว่าบอสชั้น สิบทับห้าซีเอ่อ week นี้มันมันค่อนข้างจะมันมันเขาเรียกว่ามันมีโล่เวทอะเราตีเวทไม่ค่อยเข้านะไม่เข้าเลยแล้วกันพูดง่ายๆคือไม่เข้าเลยเราต้องใช้ไฟลนเอานะก็คือเป็นไฮไลท์เป็น damage หลักในการใช้ในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ประมาณนี้ ตัวที่สามนะผมเป็นดูโอที่ผมบอกเนี่ยนะครับผมที่จะเอามา combo น้อง Coco นะครับผมเป็น Samantha หลายๆคนก็คือมองว่าอันนี้สำหรับคนที่มีนะเออใครที่ไม่มีก็แนะนำไปเล่นแก๊งปลาขวดเหมือนเดิมนั่นแหละแต่สำหรับใครที่มันเบื่อแล้วไงเบื่อแก๊งปลาขวดคือมันยังไงก็ผ่านอยู่แล้วแหละแก๊งปลาขวดอะเนาะก็อยากจะลองเล่นเอ่อถือว่าเป็นการมารีวิวแล้วกันนะไม่ได้เป็นการมา guideline อะไรนะสำหรับชั้น สิบทับห้านี้นะครับผมนี่ item ที่ใช้เนาะสำหรับ support ฮิวแรงมากนะฮิวแรงมาก ยิ่งเพื่อนใกล้ตายยิ่งฮิวแรง ประมาณนี้ นี่ของดีเลยนะไอ้ reaction อันเนี้ยนะ skill นี้ก็ดีนะครับผม skill นี้ก็ดีทำให้เราแบบ เพื่อนมันจะได้รับการ heal ที่แรงขึ้นแล้วก็ลด damage ลงทำให้แท้งเรายืนได้ง่ายขึ้นแล้วก็ถึกขึ้น นี่ก็เป็น skill heal เนาะไม่มีอะไร แต่หลักๆก็คืออัตลักษณ์ของมันอันนี้แหละ ซึ่งทำให้มันโกงนะครับผมใช้คำว่าโกงได้ไหมใช้คำว่าแบบเออมันดีอ่ะมันดีสำหรับแบบทำให้แท้งเรายืนได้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 ง่ายขึ้นนะเนาะตัวที่ห้าที่ผมเลือกใช้เป็น เอ บี เอส ไอเทมก็ประมาณนี้ จริงๆใส่อะไรก็ได้นะ เอ บี เอส อ่ะเพราะว่าไอเทมนี่แทบจะแบบไม่ค่อยส่งผลอะไร นะหลักๆคือเราเอามาใช้เรื่อง skill อ่า skill หลับนี้เลยอันเดียวเลยนะครับผมเอามาหลับ จริงๆ skill นี้ก็ดีนะ ก็คือเอามาปิด passive แล้วก็ reaction skill สอง turn นะ เป็นหมู่ด้วย ค่อนข้างจะดีมีประโยชน์ หรือแล้วแต่เพื่อนๆจะ adapt apply ลองมาใช้ skill เอ่อไอ skill นี้ก็ไม่แย่นะ ก็ไม่แย่ ไปอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายที่ผมเลือกใช้ ผมเลือกใช้เป็น ก็อยู่ในแก๊งพวกแก๊งปลาขวดนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นตัวปลาขวดเนาะ แต่ว่าเป็นแก๊งที่แบบเอาไว้เป็นแท้งอะ่ะ เออ เอามาเอาไว้เป็นตัวรับ damage แบบเป้าเดี่ยวแรงๆอะนะ ก็คือไว้จูบไว้อะไรอย่างเงี้ยขาดไม่ได้เลยคือ skill นี้ คือแทบไม่ต้องอัพอะไรเลยก็ได้นะ ขอแค่มี skill เนี่ย Fancy Footwork เนี่ย อันเดียวก็พอแล้วเนี่ยของผมก็ไม่ใส่นะผมของไม่ได้ใส่ใส่แค่ทาโร่อันนี้อันเดียว เวลาเราไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ใช้ skill อะไรก็จะได้ mana เพิ่มมาหนึ่ง point ก็เอามาใช้ประดับไปงั้นแหละ ไม่ต้องอัพขนาดนี้ก็ได้นะ เอามาใส่เพื่อที่จะได้มี mana พอใช้ skill นี้เรื่อยๆแต่จริงๆตัวนี้คือแบบตายแน่นอน <laughs> ลงไปยังไงก็ตายนะ เราจะได้เราจะปล่อยให้ตายได้แค่คนเดียวเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยแล้วกันนะ ผมบันทึกเอาไว้แล้ว ส่วนตำแหน่งการยืนนะครับผม คือผมไปยืนข้างบนสามตัวเลยเนาะอันนี้ คู่หูดูโอที่ผมเอามาเล่นไง Samantha กับน้อง Cocoa นะครับผม แล้วก็ damage หลักของเราเบอร์ริวอยู่ข้างบนหมดเลย จะได้ไม่ต้องเดินอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ตัวที่จะใช้จุกจะมี อ่ากอเลียนะ กอเลียผมเอามาจุก แล้วก็ เอ บี เอส เนี่ย มันต้องใช้ ผมจะขึ้นให้ดูนะว่าผมใช้ tactic อะไรนะครับผม tactic skill อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็เอาโจรตัวจุกอีกตัวหนึ่งนะผมมาอยู่ตรงนี้ นะ ผมจะไปแบบช้าๆ เริ่มมาผม teleport เอ บี เอส มาแล้วก็มาหลับ ตะลุงตัวฮิว นะไอตัวฮิวนี่น่าปวดหัวมาก แล้วก็ตัวอเล็กซี่เนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มันได้ตีให้เราให้มันได้เล่นตอนแรกอ่ะคือทีมเราจะยืนไม่ไหวสำหรับใครที่เล่นแนวแบบผมนะ ก็คือเน้น stick ยืนกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะนะ ไม่ได้เน้นแก๊งปลาขวดอะไร คือแก๊งปลาขวดมัน มันง่ายเกินไปนะผม <laughs> โอเค แล้วก็ค่อยๆขยับนู่นนี่นั่น มาเผา อ่าโจรใช่ไหม แล้วก็โจรตัวนี้ก็มา standby นะมา standby รอ เพราะว่าเราจะล่อให้พวกเนี้ยเดินตามมานะครับผม
私をお導きください。
เนี่ย skill นี้ดีมากเลยนะ Samantha นะครับผม มัน dispel ให้เพื่อน แล้วก็เพิ่มถึกด้วย
指示を願います。許しはない。
กอเลียก็พยายามดึงตัวอเล็กซี่เอาไว้นะผม จุก ใครไม่ทันตรงไหน pause pause ได้นะผม pause แล้วก็ดูว่าผมแบบเดินตรงไหน คือบางทีผมก็บางอันก็เดินมั่วๆซั่วๆนะกว่าจะ กว่าจะผ่านก็ เสียหัวใจไปเยอะเหมือนกัน <laughs> สำหรับด่านนี้
私をお導きください。
สามสี่ตัวเนี่ยจะเล่นด้วยกันตลอดนะครับผม สองตัวก็คือวิ่งจุก
指示を願います。
แต่ combo Samantha Coco มันโหดยังไงก็คือ เนี่ยเวลามันโดนแรงๆอะไรเงี้ย ใช่ไหมเลือดปิ่มๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอเลือดเริ่มน้อย
私をお導きください。
Samantha ก็จะแบบ heal auto เขาเรียก heal auto auto heal ค่อนข้างใช้ได้เลย
指示を願います。共に戦おう。
กอเลียผมก็จูไปนู่นละ
仰せのままに。
เนี่ยแล้ว Samantha เวลามันโดนแบบ skill
私をお導きください。
แรงๆอย่างเงี้ยมันไม่ตายนะ ถ้าแบบใน turn นั้นนะในราวนั้นมันไม่ตายในราวนั้น แบบมันมันมี Aegis อะ ถ้ามี Aegis เนี่ย เมื่อกี้ก็ไอ้นี่พยายามจะสับหัวโยกโจรผมใช่ไหมโจรผมก็มี footwork ที่ดีนะมีหลบ ยึกยักยึกยัก พิ้วไงพิ้ว เนี่ยเห็นปะ combo มันอะฮิวอย่างนี้เลย ฮิวแล้วฮิวอีก แทบจะเป็นเซตนี้เลยนะที่ผมไต่ตั้งแต่ชั้นเก้ามาจนถึงชั้นสิบอะ เก้าทับหนึ่งจนถึงเก้าทับสิบอะ เอ้ยไม่ใช่ดิสิบทับห้า แต่จะเปลี่ยนสกง skill นิดๆหน่อยๆ แล้วแต่สถานการณ์ ผมก็ปล่อยโจรตายนะครับผม คือสำเร็จเสร็จภารกิจเรียบร้อยละ ภารกิจลุล่วงภารกิจลุล่วง ดูดิ auto heal อะ Cocoa ก็จะเลือดเต็มแบบเกือบตลอดเวลาเลยนะเอาจริง
指示を願います。私をお導きください。
ก็เอาแร็กนาล็อกเล็งดีแล้วกันให้มันลงโดนสามตัวนะครับผม จะได้แบบคุ้มๆ นี่ผมมาตีเพื่อลุ้น stun นะแต่มันไม่ติด stun ก็ไม่เป็นไรเพราะโอกาสมันน้อยอยู่โอกาสมันไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่ผมเอาไซแมนท่ามาตีกล่องเพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกนะ <laughs> ตีเพื่อเอา buff ให้มันให้มันฮิวครั้งครั้งถัดไปอ่ะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เอาไซแมนท่ามาล่อเล็กซี่นะครับผม โอ้แล้วมันไม่ตายไงเด่น เนี่ยเห็นไหมสังเกต
私をお導きください。
damage เวทแทบไม่เข้าเลยนะ เพราะว่ามันมีโล่กันเวท มันเป็นสีม่วงเนาะ โล่กันเวท ถ้าเป็นโล่ขาวๆก็คือจะเป็นกันกายภาพ ที่ผมก็ไม่เคลียร์ถังออก ไม่เคลียร์ถังที่เราปักเพื่อกัน เขาเรียกว่าปิดตำแหน่งเอาไว้เนาะ ปิดตำแหน่งเอาไว้
指示を願います。
ปิดทางเดินอ่ะ เออ ไว้ปิดทางเดิน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอามาใช้ปิดทางเดินตรงนี้ต่ออีกนิดนึง
私をお導きください。
ก็เล่นแบบเอาคุ้มอ่ะ เกือบครบ สิบห้าเธอเลยนะ ห้าราว
指示を願います。私をお導きください。
คนหนีมาให้หมด
指示を願います。了解。私をお導きください。
ก็กระทับพับจี กระทับพับจีฟาดใส่หัวมัน ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ก็จบไปนะสำหรับรีวิวแล้วกันใช้คำว่ารีวิวคู่คอมโบ Cocoa Samantha ในชั้น สิบทับห้า นะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ช่อง THE KRIT STORY ด้วยพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดๆไปแล้วกันนะสำหรับวันนี้ช่อง THE KRIT STORY ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมวะไว้พบกันใหม่ บ๊ายบาย